ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้เรามาอัปเดตช่วงบ่ายๆ ในการทำงาน ณ เวลาตอนนี้ก็คือ 13 นาฬิกา 50 นาทีนะคะ อัปเดต อะไร เอาอะไร แล้วแต่ นู่นนะ อ้อมรถคันขาวแล้วกลับคืนมา อัปเดตที่อยู่นะคะ นี่จะเป็นที่อยู่ของแม่หวือค่ะ แม่หวือเสร็จแล้วนะคะ อาจจะขวางทางนิดหน่อย อาจจะขวางทางหน่อยถึงมากๆ จ้า เสร็จแล้วนะคะ สำหรับน้องบอม น้องบวม น้องแบม กับแม่หวือเรา แม่นไผกะมาหาได้เด้อจ้าวันนี้ วันนี้จะเป็นเต็นท์ ไม่ใช่เต็นท์คู่ดิ เต็นท์คีก คีกออฟแฝดค่ะ จะเป็นเต็นท์แฝดนะคะ ของแม่ปิยพรก็จะเสร็จแล้วนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว แม่ปิยพรเมืองยโส เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวรองให้นะคะ เดี๋ยวรองน้ำไว้ก่อน คุณครูคะ ผู้น้อยหนีบมือ นี่จะเป็นด้านหลังค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับที่อยู่ของน้องบอมแบมแม่ปิยพรนะคะ แม่ปิยพรก็ยังไม่ได้ก็เอาตัวลงมาให้ของแกเลย อันนี้เสร็จแล้วจะเป็นเต็นท์เขียวนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนจากเต็นท์ฟ้า เต็นท์ฟ้าไปให้แม่บือแล้ว นี่ที่อยู่ของน้องบอมน้องแบมค่ะ พร้อมแล้วนะคะ โฮเทล เรียกว่าโฮเทล โฮเทล โฮเทลพร้อมแล้วนะคะ เออ ใช่ อันหวือหวาพร้อมกับรถ ของพี่ ก็เอา กช ก็เสร็จแล้วนะคะ ร้อยละร้อยมา ตีนเหยียบร้อยละ 150 มีหม่องเหี่ยวแน่นอน เนี่ย เป็นหยังคือบ่ออกทางเนี่ย เนี่ย ออกทางนี้เนี่ย บ่แม่น ความหมายคือ แกออกทำไมไม่ออกทางนี้แหม ไอ้ก็ปิดตายแหม โอ้ คิดได้ โอ้ย กะเพราน่ากินนะคะพี่น้อง มื้อแลงซอจะผัดกะเพรา อู้ กะเพราแดงอร่อยด้วย กะเพราป่า ป่าตัวนี้มันบ่อยู่ในเมืองแหมกับป่าตัว อันนี้คือเวทีเสร็จแล้วนะคะ ส่วนรูปแบบของเวทีคือเสร็จแล้ว รอแค่ประดับตกแต่งแล้วก็รอไฟค่ะพี่น้อง งานของซอก็เสร็จแล้วนะคะ มีไผสิสนับสนุนมาให้กะมาเด้อจ้า ส่วนงานวันนี้ยังไม่รู้ราคาบัตรเลยนะคะ เพราะว่าบ่รู้อีหลีเพิ่นเท่าไหร่ แต่อันนี้คือพร้อมทำงานมากเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนจะมาหาก็แวะมาหาได้นะคะ วันนี้อัปเดตที่ อบต. แสนชัย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แสนชัยดิ ทุ่งชัย อบต. ทุ่งชัย อุทุมพรวิสัยนะคะ กดเซิร์ชเข้าไปได้ค่ะ อบต. ทุ่งชัย อุทุมพรวิสัย อุดรธานี อุดรธานี นามนี้ดังไกลทั่วถิ่น สมเด็จประจักษ์ตากสิน พร้อมนะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นที่อยู่ของบรรดาพระเอกนางเอกหลายๆ ท่านที่คิดว่าเป็นพระเอกนางเอกนะคะ แต่รถตู้พระก็ยังไม่เข้าที่ค่ะ ที่อยู่ของน้ององอิงก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ รอค่ะ รอรถตู้พระเข้าที่ก่อน ทุกอย่างต้องรอรถตู้พระเข้าที่ก่อนถึงจะทำได้นะคะ ส่วนเต็นท์ของบอสโจ หัวหน้าของเรากับยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย ผูกแขนกำไข่ยัดใส่ อ๋อ คนละเพลง นี่จ้ะ ก็รอนะคะ ก็คือรอ ได้แต่รอ รอ รอ อย่าว่าได้ผัวข่อยสิไปอันห้างหนูกับรถอันหกล้อนี่ กูว่าอยู่นี่ เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ผัวข่อยไปแล้วเพิ่นตลอดไวๆ พุ้นนะ โอ้ จะแม่นมันคักมากคัก พี่น้องเอ้ย คนใดก็มันมีหนูก็มาเอามาให้เด้อ ซอสิซื้อเอาดอก ซื้อให้ผัวกิน บ่ให้ลาวไปหาดอก มันคือลำบากคักลำบากแน่แท้หั้นนะ แม่นไผมีหนูมาขายก็เอามาให้เด้อค่ะ ซอรับซื้อนะคะ ใกล้ตรงไหนก็มาให้ซอแล้วค่ะ เดี๋ยวซ้อกุ้งรับซื้อให้ผัวกิน จะซื้อให้สามีกินนะคะ มันออกไปหา มันเอารถหกล้อไปหาหนูวันนี้แหม โอ้ย
หนูปากแดงก็รับซื้อนะครับ
ฮะ
เพื่อนรับซื้อหนูปากแดง
หนูปากแดงก็รับซื้อบ่คะ ถึกตบนะคะ มื้อเช้านี่ยังบ่ได้เคลียร์เด้อ เรื่องไปตากผ้านี่ เรื่องตากผ้ามื้อเช้ายังบ่ได้เคลียร์นะจ๊ะ
เออ บ่ได้ตากแค่
ฮะ
บ่ได้ตากแค่
บ่ เราไปตากผ้าซอยเขาเนี่ย
เออ
เออ ว่าซอยไผนี่ ตากจังใดเดี๋ยวมีแผล เดี๋ยว ซ้อไม่ได้หึงไม่ได้หวงผัวนะคะ แต่อย่าทำให้เจอค่ะ ถ้าฉันมีชีวิตอยู่ เขาก็ต้องตาย ถ้าฉันตายเขาก็ต้องอยู่ค่ะ มีอยู่สองอย่าง แต่คือเล็บครบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ย่างหลาย เบิ่งตีน เก็บได้นะครับพี่น้อง ตีนเก็บได้ อันนี้จะอัปเดตให้นะคะ เฉพาะวัน บางวันนะคะ ก็คือบางวันนอนจริงๆ วันที่ขยัน แล้วก็วันที่ไม่เหนื่อยมากๆ ซอก็จะอัปเดตให้ ณ เวลาตอนนี้คือบ่ายโมงกับ 53 นาที 54 นาที 55 นาที 56 นาที
ถือเงินไปเงินมาแต่กูบาเอามาแต่วันนี้
นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครมาหาน้องบอมแบม แม่ปิยพร น้องเปียก หรือว่าครูเอ แม่หวือเรานะคะ เชิญที่เต็นท์ขนนะคะ เต็นท์คอสตัม คอสตัมบายสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ คอสตัม ชื่อจริงๆ คอสตูมนะคะ จะอยู่ฝั่งไหนอะ หันหน้าเข้าเวทีจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้าหันหน้าเข้าเวทีเรา เต็นท์ของเราจะอยู่ซ้ายมือ โอเค รถตู้พักขยับแล้วนะคะ รอนะคะ ตอนนี้รถตู้พักขยับแล้ว ขยับแล้ว อุ้ย น่ารักจังเลย จะได้ทำงานแล้วนะคะ บ่าย 2 แล้ว กราบขอบพระคุณรถตู้พักนะคะ ป๋าอำนาจ นามวงศาค่ะ โบกแล้วนะ โบกเข้าต่อแล้วนะ โบกมันตำต่อเนี่ย เบ้ย มันไผ
โอ้ย ชกเลยแล้วครับ แดดตายแล้วเนาะ ผมเย็น
มันละเข้ากันดีแท้วะ
แรกกันเนาะ มันได้เหยียบมันปักมันลุก
หนาวบ่ หนาวบ่ อย่าปักพัดลม <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านกับข้าวหนึ่งเม็ดของซอกุ้ง ช่องเรางดดราม่า งดเปรียบเทียบนะคะ ด่ามาก็กราบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ กับวันที่ 24 ของเราจะมีอะไรดีเนาะ 9 นาฬิกาหรือเปล่านะ จะ 9 โมงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะคะ กับยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้ายนะคะ ของหัวหน้าผู้นำทีมงานของเรากับบอสโจ ยมนินทร์นะคะ โอเค bye bye see you next time.